คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอยู่กับ L นะคะน้อง L คนนี้พามาในเกม muaythai ค่ะแชมป์ muaythai ชนะเงินรางวัลสูงสุดถึง 15,000 เท่ากันเลยทีเดียวพร้อมวายแบบเหนียวหนึบระหว่างการหมุนฟรีนะคะ มาด้วยทุน 150 บาทเท่านั้นค่ะเกมนี้ก็ยังเป็นเกมของค่าย PG นะคะ อัตราการจ่ายของเขานะคะก็จะมีสัญลักษณ์ Y ค่ะรองลงมาจะเป็น scatter ที่แพงที่สุดเลยคือพ่อหนุ่มนักมวยสีแดงค่ะ แล้วก็มีสีฟ้าก็คือเท่ากันนะคะรองลงมาก็จะเป็นรูปหมัดมวยเนาะแล้วก็กางเกง นอกจากนี้นะคะก็จะมี feature นักสู้ด้วยค่ะ การเข้าเกมฟรีเกมนี้นะคะใช้ scatter เพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะคะก็เข้าเกมฟรีง่ายๆเลยค่ะ แต่ว่าสตาร์ทการหมุนฟรีที่ 8 หมุนฟรีนะคะ รายเดิมพันคงที่ที่ 20 วิธีค่ะทุกคน วันนี้นะมาด้วยทุนแบบ 150 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเราสตาร์ทเริ่มต้นไปก่อนเนาะสัก 20 ไปเลยค่ะทุกคน ไม่ถึง 10 ทีนะ เอาละค่ะ โอ้โห เอาละค่ะตอนนี้ เอาละค่ะรอบนี้ spin นี้จะเข้าเกมฟรีเลยหรือเปล่า ขาด scatter อีกแค่1ตัวเท่านั้นก็จะเข้าเกมฟรีไปเลยนะคะ ยังไม่ลงให้นะทุกคน โดน feature นักสู้ไปนะคะวายลงแต่ไม่มีตัวเข้าให้ค่ะ spin นี้มีลุ้นค่ะอีกหนึ่งรอบโอ้โหลงมา3อันแบบนี้ก็เข้าเกมฟรีไปเรียบร้อยค่ะในแมตช์นี้นะ แมตช์นี้ก็คือเข้าเกมฟรีไปในตอนที่เราเหลือเงิน75 บาทค่ะทุกคนไปดูกันค่ะ8การหมุนฟรีของเรา อย่าชะล่าใจ เพราะว่าเคยเข้าเกมฟรีแล้วมันไม่ลงก็มีนะคะ เอาละค่ะฟีเจอร์สู้กันแบบนี้วายลงแถวแรกก็โดนไปเรียบร้อยค่ะได้มา160 บาทแล้วตรึงวายด้วยนะคะ นี่ค่ะโดนหมัดมวยไป1รอบ โอ้โหหมัดมวยลงมาซ้ำที่เดิมค่ะพาแตกไปอีก120 บาท โดนฟีเจอร์หมัดมวยลงอีกแล้วค่ะทุกคน วายลงแบบนี้นะคะก็แตกไปถึง270 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้โหโดนกันยาวๆค่ะรอบนี้สปินนี้นะล้างไปครึ่งกระดานกันเลยทีเดียวนะแมตช์นี้นี่แบบเดือดจริงๆได้มาถึง810 บาทเลยทุกคน ยังเหลืออีก2 spin นะคะ โอ้โห วายลงเพิ่มไหมคะทุกคน โดนไปแบบ ล้างกระดานกันเลยทีเดียวนะคะ จะได้ขึ้นไประดับซูเปอร์หรือเปล่า โอ้โห แตะระดับซูเปอร์นะคะ ในแมตช์นี้เนี่ย แตะไปถึง 2,570 บาท เฮ้ย เรา bet แค่ 20 บาทเองนะทุกคน โอ้โห เกินทุนไปเยอะเลยอะ พาทุนมา 150 เอง นะ นี่ค่ะ ล้างไป สวยๆ ก็ต้องโดนอีกเป็นพันหรือเปล่า อ๋อ ได้มา 650 บาทนะทุกคน bet แค่ 20 บาทเท่านั้นนะ เฮ้ย เงิน bet เราแค่ 20 บาท เราเอาลงทุนมา 150 บาท เท่ากับว่าลงทุนไปแค่ 75 บาทนะคะ แต่ว่าได้กำไรมาที่นี่ 4,750 บาทค่ะทุกคน เริ่มต้นมาแบบสวยๆแบบนี้ก็ไปต่อกันเลยสิคะ เปลี่ยน bet ไปค่ะ ไปเลยค่ะ 100 บาทไปเลยค่ะ โอ้ย feature ลงมาแบบนี้นะคะ ก็โดนไปดิก้อนโตอีก1ก้อนนะคะ ได้มา 2,000 ใน bet เดียวค่ะ มาแบบต่อยกันโหดเลยนะวันนี้ เอาละค่ะ scatter เริ่มลงแล้วทุกคน เริ่มโผล่มาละ แสดงว่าน่าจะใกล้เข้าเกมฟรีแล้วหรือเปล่า นี่ค่ะ วายลงมาแบบนี้ไม่โดนก็คือแปลกไง โดนไปตัวที่ต่อยมวยนะ หมัดมวยอ่ะ เอาละค่ะ แมตช์นี้ฟรี scatter ต้องเข้าแล้ว เรียบร้อยค่ะ เข้าจริงๆนะ โอ้ย ก่อนหน้านี้แบบ scatter มันมาแบบเรื่อยๆนะทุกคน จะได้เพิ่มอีกสักตัวหรือเปล่า ก็ได้มา 3 scatter นะคะ ก็เราจะได้หมุนฟรีทั้งหมด 8 ครั้งในรอบที่ 2 bet 100 บาทค่ะ ไปดูกัน แมตช์นี้เนี่ย ขอหลักหมื่นเถอะนะ ขอหลักหมื่นเถอะ เอาละค่ะ 2 spin แรกก็คือ นี่ไง นี่ค่ะ วายลงมาให้ 1 อันแล้วนะคะ โอ้โห ลงมาโคตรเยอะแบบนี้นะ ล้างครึ่งกระดานไปเลยค่ะ เกือบล้างกระดาน bet 100 นะ ต้องไปแตกถึงระดับซูเปอร์แล้วหรือเปล่า วายลงแบบนี้เรียบร้อยค่ะ bet เดียว spin เดียว แตกมาถึง 6,900 บาทค่ะทุกคน เฮ้ย ของจริงว่ะ มันมา แต่ว่า2 spin แรกแบบนิ่งๆ โอ้โห เกือบล้างกระดานไปอีก1แมตช์ค่ะ ได้มาถึง 4,100 บาท เฮ้ย 2 spin นี้ก็หมื่นแล้วหรือเปล่า โอ้โหก็คือแตกรัวๆวายเต็มเอียดกระดานซะขนาดนี้นะคะก็ได้มาอีก 3,200 ค่ะ ได้จับเงินหมื่นแล้วทุกคนแต่สปินเท่านั้นก็พาแตกไปเป็นหมื่นกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้โหรอบนี้นี่แบบโดนแต่ของแพงซะด้วย จะพาแตกไปกี่พันกันรอบนี้ เฮ้ยได้มาอีก 5,000 บาทค่ะทุกคน bet 100เท่านั้นนะคะแต่พาแตกมาถึง spin ละ 5,000 spin เป็นพันเป็นพันเลยนะคุณ last spin ก็พาแตกค่ะ last spin ก็แตกค่ะ ได้มาถึง 3,900 บาทกันเลยทีเดียวนะโอ้โหแมตช์นี้เดือดจัด แมตช์นี้เดือดจัดนะเงินรางวัลนะคะรวมมาที่ 23,100 บาทกันเลยทีเดียวค่ะโอ้โห ของดีของดี ทุนมาแบบ150นะ ตอนนี้คือยอด bet เรามากกว่าเงินทุนไป1เท่าแล้วนะทุกคน ปรับไปแล้วค่ะ300 บาท ถ้า300เข้าเกมฟรีนี่มันจะขนาดไหนกันโอ้โหวายลงแบบนี้ไม่รอดค่ะไม่รอด bet 300นะทุกคน แตก bet เดียวแตก spin เดียว 8,850 บาท ถ้าใครอยากจะเล่นนะคะไปตามลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยเป็นเว็บที่แอลเล่นอยู่ในตอนนี้เลยนะ ไม่มีประวัติการโกงแน่นอนค่ะเขาเปิดมาหลายปีแล้วค่ะแอลเล่นตรงนี้มาตลอดเลยเพราะว่าไม่กล้าเล่นที่อื่นกลัวโดนโกง นะถ้าใครจะเล่นนะคะก็ไปตามลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะ โอ้โหนี่ทุกคนดูดิ bet 300แตก 14,000 spin เดียว ทุนมาแค่150 บาทอะ โอ้โหแบบ ตอนนี้ยอด bet เยอะกว่าเงินทุนไปเท่าหนึ่งแล้วนะทุกคน ไปค่ะรอบนี้ scatter ต้องลงแล้วหรือเปล่า ต้องลงแล้วหรือเปล่าเริ่มต้นมาแบบโอ้โหขาดอีกอันเดียวเองนะเมื่อกี้ นี่ค่ะดันวายไปดิโดนอยู่แล้วค่ะดันวายไปแถวแรกแบบนั้นนะ ไปริวแรกแบบนั้นนะก็แตกไป 6,900 บาทกันเลยทีเดียวนะทุกคน ถ้าใครอยากจะเล่นนะคะก็ไปตามเล่นที่คอมเมนต์ได้เลยนะรับประกันว่าไม่โกงแน่นอนจริงๆนี่ดูดิแบบทุน150 บาทอะโอ้โหแต่ว่าแมตช์นี้เดือดจริงนะพาแตกมาถึงครึ่งแสนกันเลยทีเดียวค่ะ 58,350 บาทเลยนะ เอาละค่ะถ้าใครจะเล่นก็อย่างที่บอกว่าไปเว็บอื่นระวังโดนโกงนะคะมาเว็บนี้เนี่ยรับประกันว่าไม่โดนโกงแน่นอนค่ะ